ก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าน้องจะโพสต์เหมือนกัน เพราะว่าตอนแรกผมไม่รู้เรื่องเลย ผมก็ตื่นมาแล้วก็ดูอ้าว อ่านโพสต์แล้วอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่ามันต้องเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างที่ร้ายแรงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถามน้องอ่านว่าอ่านบอกว่าเนี่ยผมเขาเอาผมไปแอบอ้างนะอะไรเงี้ยผมแบบไม่โอเคอะไรเงี้ยเพราะว่าที่ผ่านมาก็เหมือนกับว่าทุกคนในทีมฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็พี่ๆหลายๆคนที่สนิทกันอะไรเงี้ยก็ช่วยเหลือหมายถึงทางตัวพี่เติ้ลมาตลอดหมายถึงว่าแบบว่าเรื่องอาจจะเรื่องยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมย้อนกลับไปความสนิทของเราเป็นแค่ไหนกับคนชื่อเติ้ล
จริงๆอะเมื่อก่อนอะผมก็คือบิ๊กใช่ไหมแล้วก็อั๋นแล้วก็เติ้ลก็จะมีกลุ่มกัน3คนชื่อว่าอบต ในกลุ่มไลน์อะไรเงี้ยก็สนิทกันไปกินข้าวไปเที่ยวด้วยกันไปเตะบอลด้วยกันอะไรเงี้ยครับแล้วหลังๆพอเกิดเรื่องเหมือนกับว่าพี่เติ้ลเขาก็เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยืมเงินคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยจนทำให้แบบว่ากลายเป็นว่ากลุ่มเราก็แตก
อืมอืมอืม
อ่าใช่
เขาเปลี่ยนไปตั้งแต่ตอนไหน
โหก็น่าจะ5-6 ปีได้แล้วนะ
อู้ค่อนข้างนานแล้วนะ
ใช่ครับก็นานแล้วเหมือนกัน
อย่างนั้นตอนนั้นคือสนิทกันแค่ไหนคือ hang out จมหัวลงท้ายด้วยกันหรือว่า
ใช่ครับก็สนิทก็คือจริงๆแล้วอะเราก็อยู่ในทีมฟุตบอลเดียวกันก็คือทีมหนุมานในทีมหนุมานเนี่ยก็จะประกอบด้วยพี่ๆหลายๆท่านเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ ออกมาแยกกันอีก3คนก็คือผม พี่เติ้ลอั๋นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไปด้วยกันไปมีอะไรก็คุยกันในกลุ่มอะไร3คนอะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยวด้วยกันเตะบอลด้วยกันนะครับ
อืมอย่างตอนเริ่มสังเกตว่าที่เขาเปลี่ยนไปมันคือช่วงประมาณเขามีลักษณะยังไงถึงเขาเปลี่ยนไป
ก็แบบหลังๆก็เห็นแบบว่าคนมาเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยแหละเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ผมก็เคยให้เขาช่วยแบบช่วยเขาไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยแบบ5,000 10,000อะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่เป็นไรหรอกพี่น้องกันนะช่วยกันได้อยู่แล้วแต่พอช่วยไปนานๆมันเหมือนกับว่าแบบอาทิตย์นี้ยืมเสร็จอาทิตย์หน้ามายืมอีกแล้วก็วนไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันก็ไม่จบ
หลักๆเขามาบอกไหมว่าแบบเขามีปัญหาเรื่องอะไรเดือดร้อนอะไร
คือเขาไม่เล่าให้ฟังอะครับเขาก็บอกเออพี่แบบมีปัญหาจริงๆอะไรเงี้ยคือถามเขาแล้วว่ามีเหตุผลอะไรแต่ว่าเขาก็ไม่ได้แบบว่าให้เหตุผลอะไรเงี้ยเขาบอกเออช่วยพี่หน่อยนะช่วยพี่หน่อยนะอะไรเงี้ย
แสดงว่าก่อนหน้านี้ก็คือเราพยายามจะช่วยแล้วเหมือนอกับบก็พยายามจะช่วยแบบว่าแก้ปัญหาให้
ใช่ ใช่ครับก็หลายๆคนที่เป็นเพื่อนในวงการด้วยแล้วก็พี่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามแบบว่าเออแบบกลับมานะกลับมานะแบบว่ากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะเติ้ลอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าอยากให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองอะว่าแบบให้ไปเคลียร์ตัวเองให้มันเสร็จเรียบร้อยอะไรเงี้ยรีบพยายามเคลียร์ไม่อยากให้เป็นแบบนี้ไงเพราะว่าใน หลายๆคนเขาก็แบบเหมือนมองไม่ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ในส่วนของบิ๊กคือเราได้คืนมาที่ให้ไปหรือว่าให้เป็นสินน้ำใจเพื่อช่วยเพื่อน
อ่า จริงๆได้คืนครับก็ให้เขายืมเขาโทรมายืมก็ให้เขายืมกับทุกรอบอะแต่หลังๆไม่ได้ให้ละก็คือเขาอาจจะมีคืนช้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติ
อืมแสดงว่าระหว่างทางที่เขาเปลี่ยนไปเราก็ได้ช่วยแก้
ครับ
ช่วยให้กำลังใจและให้เขาปรับปรุงนิสัย
ใช่ ก็ล่าสุดก็เพิ่งให้กำลังใจไปเลยเหมือนเขาแบบ DM มาเออแบบพี่ขอโทษนะน้องแบบที่พี่เป็นตัวปัญหากับทุกคนเลยแบบว่าพี่ไม่อยากเป็นอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่พยายามจะกลับมาให้ได้นะอะไรเงี้ยผมก็เอ้ยผมเป็นกำลังใจให้พี่ นะสู้ๆนะพี่นะอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ DM มาเมื่อไหร่
เมื่อน่าจะ2 เดือนที่แล้วฮะ2 เดือนที่แล้ว
แล้วระหว่างไหนที่เขาเรียกไงออกจากกลุ่มเราไปเลยไหมออกจากทีมฟุตบอลไปเลยช่วงไหน
จริงๆจริงๆอ่ะเขายังไม่ได้ออกจากกลุ่มทีมฟุตบอลแต่ว่าเวลามีงานทีมฟุตบอลเราเนี่ยก็ไม่ได้มาเตะด้วยอะไรเงี้ยครับเขาก็คงแบบว่าไม่กล้ามาอะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าแบบมีปัญหาอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากมาดีกว่า
อืมนอกจากแบบว่าอัปเดตเมื่อ2 เดือนที่แล้วเรารู้ไหมว่าล่าสุดเขาเป็นยังไงอะไรยังไง
ล่าสุด ล่าสุดดูไอจีเขาก็เพิ่งไปเที่ยวมาแต่ว่าก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยครับยกเว้นเขาจะทักมาอะไรอย่างเงี้ย ครับ
อืม ใน part ของอั๋นเพราะว่าสิ่งที่อั๋นให้สัมภาษณ์กับสิ่งที่อั๋นโพสต์ค่อนข้างที่จะ มีอารมณ์คือโกรธ
ใช่ก็วันนั้นอะพอน้องอั๋นโพสเสร็จผมก็รีบโทรไปเลยเป็นอะไรวะน้องอะไรอย่างเงี้ยบอกให้ใจเย็นๆนะอะไรอย่างเงี้ยอั๋นก็พยายามแบบอั๋นมันก็มาโหแหละก็ของขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบเอาผมไปแอบอ้างอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วมีอะไรโทรไปถามน้องก่อนก็ได้อะไรเงี้ยไม่ใช่ให้น้องแบบไปไม่ใช่แบบเอาชื่อน้องไปแอบอ้างอะไรเงี้ย
อืม อืมอย่างนี้แสดงว่าอั๋นกับเติ้ลก็คือตัดขาดกันเลย
ครับผม ตอนนี้
ถ้าโพสต์กันแบบนั้นหรือว่า
ผมว่าก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
เออ
ก็อาจจะแบบว่ารอให้พี่ไปปรับปรุงตัวเองก่อนแล้วแบบว่าพอพี่แบบเป็นคนเหมือนเดิมแบบกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยค่อยมาคุยกันอะไรเงี้ย
อืมเพราะหลายคนมองว่านอกจากอั๋นคนเดียวนอกจากอั๋นแล้วบิ๊กแล้วก็ยังมีคนอื่นในช่องที่โดนอีก
ใช่ครับก็มีหลายๆท่านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็สงสารเขานะฮะแต่ก็ทุกคนก็ช่วยเหลือไปหมดแล้วอ่ะ
อืมอืม
อยู่ที่เขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมแต่ว่าใน part หนึ่งคือบิ๊กก็ยังสงสารเติ้ลอยู่อยากให้กำลังใจอยากให้เขาปรับปรุงตัว
ใช่ ทุกคนนะฮะทุกคนที่เป็นเพื่อนเราก็เคยสนิทกันใช่ไหมแบบว่าไปไหนร่วมหัวจมท้ายด้วยกันอะไรเงี้ยพอวันหนึงมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเรื่องที่เขาไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรอะฮะเรื่องเงินอะไรเงี้ยก็ เราก็ช่วยทุกวิถีทางกันแล้วอ่ะก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วก็วันหนึ่งเราก็ภาวนาให้เขาอ่ะ รีบเคลียร์ตัวเองแล้วรีบกลับมาให้ได้
อืมจริงๆพื้นฐานเขาเป็นคนยังไงอะที่เราได้สัมผัสมาตอนที่เล่นฟุตบอลด้วยกันตอนอยู่ช่องด้วยกัน
ครับผม จริงๆเขาเป็นพี่ชายคนหนึ่งที่ดีมากจริงๆเขาก็รุ่นเดียวกับผมแหละแต่เขาเรียนก่อนผมปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เรียนมศวมาด้วยกัน แล้วก็มาถ่ายละครแล้วก็สนิทกันอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนผมอั๋นพี่เติ้ลเนี่ยก็คือถ่ายละครด้วยกันตลอดก็คือตั้งแต่แรกๆเลยตั้งแต่เขามาอยู่ช่องเจ็ดอย่างเงี้ยก็เคยถ่ายละครด้วยกันสามคนก็สนิทกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เขาเป็นพี่ชายที่ดีนะ
อ่า อ่า อ่า
ก็คือ แบบมีอะไรก็แบบว่าเลี้ยงเวลาแบบว่าไปเที่ยวด้วยกันสามคนอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เลี้ยงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าหลายคนมองพี่ขอโทษเลยหลายคนมองว่าเขาติดการพนัน ตรงนี้บิ๊กได้รับข่าวมาไหมหรือว่า
อืม มีบ้างครับมีบ้างเรื่องการพนันอะไรอย่างเงี้ยเรื่องพนันก็มีบ้างที่
หมายถึงได้ยินมาบ้าง
ใช่ได้ยินมาบ้างว่าเขาแบบอาจจะติดพนันนะอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็เตือนเตือนไปหมดแล้ว
ด้วยความที่เราสนิทกับเขาเราเคยแก๊งอยู่แก๊งเดียวเขาเราอยากจะบอกอะไรผ่านสื่อไหมว่า ให้พี่เติ้ลเพราะบางทีคนหลายคนก็ตอนนี้มันถาโถมไปแล้วแล้วเรื่องมันแดงแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ก็อยากให้พี่เขากลับมาไวๆครับก็ถ้าพี่เติ้ลดูอยู่ก็อยากให้พี่กลับมาเพราะว่าทุกคนอ่ะพร้อมให้อภัยพี่เสมอ นะครับคนเรามันผิดพลาดกันได้แต่ผิดซ้ำๆไปมันก็ไม่ดีอะฮะก็ต้องปรับปรุงตัวเองครับ
นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จะถาม ถามเรื่องสัญญาได้ไหม
อ่ะค่ะถามเรื่องสัญญาหน่อยค่ะอ่ะตอนนี้มาเล่นซีรีส์สัญญากับช่องเป็นไงบ้างคะ
ได้ฮะ ครับ ตอนนี้ก็สัญญาหมดช่วงธันวาครับหมด25ธันวาตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีผลงานอะไรคือปีหน้ามีแต่คนถามว่าแบบว่ามี plan ไปที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยตอนนี้ต้องบอกเลยว่ายังไม่มีเลยฮะก็ตอนนี้ก็พยายามทำงานเคลียร์งานที่ทางช่องละครที่ยังเหลืออยู่ให้จบก่อนครับผม
จริงๆเรากดดันมาถ้าเราจะต้องมาเป็นนักแสดงอิสระ
จริงๆเราก็คิดมานานแล้วเรานั่งคิดมานานแล้วว่าแบบสรุปแล้วเราจะเอายังไงดีคือเรายอมรับความเสี่ยงนะถ้าพูดถึงที่เราไม่ต่อสัญญาช่องอะเนาะเรายอมรับความเสี่ยงว่าเราออกไปเราอาจจะมีงานหรือไม่มีงานเราก็ยอมรับความเสี่ยงตรงนี้ครับ
ถ้ามีใครมาจีบเราเซ็นไหม
ถ้าต้องเซ็นอีกครั้ง
ถ้าต้องเซ็นอีกครั้งขอต้องพิจารณาครับแล้วก็คุยกับน้องผู้จัดการก่อนว่าแบบจะเอายังไงอะไรเงี้ย
ไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปไอ้ที่บอกว่าเรายอมรับความเสี่ยงมันเผื่อใจไว้แค่ไหนกับการที่เพราะตอนนี้มันเป็นหัวช่วงหัวเรียวหัวต่อเดือนนึงเนี่ย
ใช่ ก็เผื่อใจไว้100%นะฮะ
โอ้โห
แต่ว่าคือเราคิดว่าแบบอย่างเราก็คงไม่แย่ขนาดแบบว่าไม่มีงานเลยอะเนาะเราก็คงจะมีอะไรที่อาจจะดีขึ้นหรืออาจจะเท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็ทำใจไว้แล้ว
แต่พี่รู้สึกว่าหลังๆ engagement ในโซเชียลเราค่อนข้างสูง
<laughs> ครับก็
คิดว่าในส่วนนี้จะเป็นการจัดเรียงว่าคนถ้ามันเป็นอิสระงานมันน่าจะเยอะและมีหลากหลายรูปแบบ
ใช่ครับก็เราก็อยากเป็นคนที่พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆโดยการที่รับงานหลายๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นละครซีรีส์หรือภาพยนตร์อะไรเงี้ยเราพยายามจะเปิดกว้างตัวเองเพื่อเราจะได้พัฒนาตัวเองด้วยครับผม
แสดงว่ายืนยันว่าถ้าปีหน้าก็คือ เริ่มหลังมกราไอ้หลังวันที่1ก็คืออิสระแล้วเรียบร้อย
ใช่ครับอิสระแล้วก็แบบเรื่องไอ้ในโซเชียลที่แบบว่ากระแสดีขึ้นอะไรเงี้ยก็ได้แบบผู้ใหญ่หลายๆท่านช่วยดันอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับแบบถ่ายแฟชั่นอะไรเงี้ยครับ
ก็คือแบบปรับตัวแล้วอิสระ
ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ